ในช่วงนี้นะคะนำคุณผู้ชมค่ะไปสัมผัสการท่องเที่ยวเชิงวิถีค่ะพื้นที่ป่าต้นน้ำของกลุ่มวิสาหกิจการท่องเที่ยวชุมชนต้นน้ำที่อำเภอป่าพะยอมจังหวัดพัทลุงค่ะกับการพักผ่อนแบบเรียบง่ายสไตล์บ้านต้นไม้นะคะเป็นบ้านต้นไม้ร้อยหวันค่ะจะเป็นยังไงติดตามได้จากรายงานค่ะ
หลายครั้งชีวิตของคนเราก็ต้องการความสงบเพื่อหลบหลีกจากความวุ่นวายใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งการได้ไปสัมผัสสายน้ำท่ามกลางผืนป่าเขียวชอุ่ม สูดอากาศบริสุทธิ์ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยฮีลใจของเราได้ วันนี้ผมและทีมข่าวมีโอกาสเดินทางมาที่บ้านต้นไม้ร้อยหวันตำบลเกาะเต่าอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงครับ เป็นสถานที่พักผ่อนแบบเรียบง่าย บนพื้นที่ป่าต้นน้ำแนวเทือกเขาบรรทัด พื้นป่าอนุรมสมบูรณ์ที่ชาวบ้านร่วมกันอนุรักษ์ไว้ ควบคู่ไปกับการนำวิถีชีวิต สู่การบริหารจัดการการท่องเที่ยวชุมชน กับกลุ่มวิสาหกิจการท่องเที่ยวชุมชนต้นน้ำ ทีมข่าวได้พูดคุยกับพี่จูเจ้าของบ้านต้นไม้ร้อยหวัน ผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยปรัชญาการใช้ชีวิต หนึ่งในบุคคลที่หลบหลีกจากความวุ่นวายนำความรู้ที่มีกลับมาพัฒนาบ้านเกิด ก่อร่างโดยใช้จุดเด่นความเป็นวิถีดั้งเดิม ของคนท้องถิ่นมาเป็นจุดดึงดูดทำให้การเข้าพักของผู้มาเยือนที่นี่ จะได้ความรู้สึกเหมือนได้มาพักผ่อนที่บ้านกับครอบครัว กับชีวิตที่เรียบง่าย อยู่ร่วมกับธรรมชาติทำอาหารร่วมกันจากวัตถุดิบในชุมชน ไม่มีสารเคมี ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ดังคำพูดของพี่จูที่บอกเสมอว่า Farm to Table
แรกๆเลยนะครับก็คือต้องต้องยอมรับและเข้าใจได้ถึงความเรียบง่าย ไม่มีแอร์ผมพูดมาตลอดว่าห้ามมีแอร์เด็ดขาด ห้ามมีเครื่องทำน้ำอุ่นเพราะอากาศกลางคืนมันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อยู่แล้วฉะนั้นคุณต้องพร้อมแต่มันไม่ได้มากมายจนน่ากลัวมันไม่ได้มากมายจนเกินความเป็นธรรมชาติไว้ต้อนรับและครัวตรงนี้มันกลายเป็นที่ยึดโยงให้มาทำกิจกรรมร่วมกันคนนั้นอ๋อนั่นมาปิ้งคนนี้อ๋อนั่นมาเผาก็กลายเป็นว่าเอ้ยแบ่งปันกันแลกสถานที่แลกไลน์ให้ข้อมูลกันกลายเป็นเป็นการไปเยี่ยมหานี่คือความประทับใจที่คิดว่า เฮ้ยมันมันเกิดมิติที่เราเรามองแล้วว่ามันเป็นผมย้ำนะครับที่นี่อยากให้อยากให้อยู่กันแบบครอบครัว เป็นการอยู่อยู่พักกันแบบแบบครอบครัวจริงๆนี่คือการยึดโยงที่ที่เห็นแล้วประทับใจอบอุ่นแล้วก็แขกเรานั่นแหละก็ส่งข้อมูลส่งไลน์ส่งอะไรมาบอกตอนนี้เราเจอกันแล้วพี่จูอะไรเงี้ยนะครับก็ไปหากันเองดูแลกันน่ารักมาก
กลุ่มวิสาหกิจการท่องเที่ยวชุมชนต้นน้ำมีสมาชิกทั้งหมด สิบเก้า คน แต่ละคนก็จะมีความโดดเด่นกลุ่มอาชีพที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แขกผู้มาเยือนก็จะได้ลงพื้นที่ไปบุกแหล่งเพาะปลูก อย่างการบุกสวนสละคุณภาพดีอันดับต้นๆของจังหวัด ชมงานจักสานคลุ้ม วัสดุธรรมชาติในป่านิเวศต้นน้ำ ที่มีความทนทานไม่ขึ้นราผิวเกลี้ยงเกลา ซึ่งนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนล้วนประทับใจที่ได้อุดหนุนสินค้าของคนในพื้นที่
แล้วผมก็ชอบพาแขกของผมไปคนไม่ว่าคนใกล้คนไกลที่มาพักไปสัมผัสความจริงไปชมไปชิมไปกินคุณจะซื้อไม่ซื้อไม่ใช่ซีเรียสเพราะออเดอร์เขามีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าอยากจะบอกว่าถ้าคุณไปตรงนี้คุณจะได้ของที่มันสด แล้วก็รสชาติดีและคุณภาพจริงๆตัวคุณภาพมันได้จริงๆก็ประทับใจมากครับแขกเขาสั่งเขาออเดอร์ส่งตามหลังกันความสุขหลักๆเลยหนึ่งได้กลับมาใช้ชีวิตบ้านเกิด แล้วก็ได้ได้ไปตามเจตนาที่ตัวเองไปเห็นไปรู้มาบ้างและมันมาชวนพี่น้องเดินไปด้วยกันสองอีกความสุขคือผมอยู่เราเราใช้ตัวเองจริงๆสองผัวเมียนี่ใช้ตัวเองลงแรงเอาเหงื่อแลกงานงามเราอยากให้คุณอยู่กับความจริงในเชิงวิถีที่เป็นเรา
การได้มาเยือนณชุมชนแห่งนี้ นอกจากจะได้พักผ่อนแล้ว ยังได้ของฝากติดไม้ติดมือกลับไปด้วย ซึ่งของฝากที่ว่านี้คือความสุขครับ ทางนี้หากมีโอกาสก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมให้มาเยือนที่นี่ และอยากจะบอกอีกว่าจังหวัดพัทลุงแห่งนี้ยังมีอีกหลายสถานที่ที่รอคุณมาสัมผัส มาท่องเที่ยวเมืองรองไปด้วยกันนะครับ ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดพัทลุง